สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกก็พอ หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ขอให้ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้น จะเป็นเรื่องดีไม่ดี มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกแปดไม้เท้า Chariot นะคะ Wheel of Fortune Hangman Kings of Wands นะคะ Judgment สองดาบ ห้าไม้เท้า อัศวินไม้เท้านะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย Hermit แสงสว่างนะแห่งปัญญา แล้วก็แสงสว่างแห่งความสำเร็จนะกำลังจะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนนะคะ เริ่มด้วยนะไพ่แปดไม้เท้า จะเกิดความสำเร็จที่มันเหนือความคาดหมาย สิ่งที่คุณกำลังลงทุนลงแรงนะเพียรทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ มันเริ่มที่จะประสบความสำเร็จแล้วนะเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางกำลังจะสร้างผลตอบแทนที่ดีมากๆนะคุณกำลังได้รับรางวัลแห่งความ ขยันนะคะ ความมุ่งมั่นตั้งใจ รางวัลที่คุณไม่ท้อนะ รางวัลที่คุณไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ มันก็จะทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆ ได้รับสิ่งที่คู่ควรกับคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ บางท่านนะอาจจะได้ทำงานที่ทำให้คุณมีความก้าวหน้าเติบโตมากยิ่งขึ้น หรือมีผู้ใหญ่ในที่ทำงานให้โอกาสโปรโมทคุณผลักดันคุณนะส่งเสริมคุณให้มีความก้าวหน้านะในเรื่องของการทำงานเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ การทำงานก็จะประสบความสำเร็จดีมากๆ หรือได้ทำงานที่มันท้าทายความสามารถนะเรามากขึ้นทำงานที่มันยากขึ้น เป็นการได้พัฒนาความรู้ความสามารถนะได้ up level ตัวเอง อะไรที่ไม่เคยทำก็ได้ทำอะไรที่เราไม่ได้รู้นะเราก็มีโอกาสที่จะได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะหรือจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีในเรื่องของการทำงานนะมาหาเราก็ได้ อาจจะชวนเราไปทำงานด้วย มาทำธุรกิจร่วมกัน มี connection ดีๆนะมีคนรู้จักเรามากขึ้นรวมถึงตัวเราก็เป็นที่ต้องการตัวนะคะนะทำงานที่ไหนก็เหมือนเป็นคนสำคัญขององค์กรของบริษัทที่ขาดคุณไม่ได้เลยนะด้วยความเก่งความโดดเด่นที่มันมาจากความขยันความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจจากตัวของคุณเองนะคะแต่ก็มีบางสถานการณ์ที่เราอาจจะต้องอดทนอดกั้นมันอาจจะมีสิ่งที่ไม่ได้ดังใจนะหรือเป็นเหตุการณ์แย่ๆที่มันอาจจะมีเกิดขึ้นบ้างก็ขอให้อดทนอดกั้นไว้นะคะนะอย่าขาดสติทำในสิ่งที่มันไม่ดีออกไปหรือเราอาจจะถูกยั่วอารมณ์ก็ได้นะอันนี้ต้องระวังเลยก็พยายามมีสติในทุกๆการกระทำนะคะถ้าเราสามารถควบคุมสติได้นะชีวิตก็จะมีแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆเข้ามามากมายเลยทีเดียวแล้วก็ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีของชีวิตที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนแล้วนะคะความสำเร็จที่เกิดจากการลงมือทำนะหรือถ้าคุณเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่มีโอกาสจะประสบความสำเร็จหรือบางท่านอาจจะมีการเฉลิมฉลองนะคะมีงานบุญงานมงคลนะเป็นเรื่องที่มันเป็นมงคลชีวิตเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้นะตัวคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะนะมีความสุขที่ได้เห็น สิ่งที่คุณทำกำลังประสบความสำเร็จมีความสุขกับการได้เคลียร์อะไรที่มันไม่ดีออกไปจากชีวิตนะนับจากนี้คุณจะได้เจอเส้นทางชีวิตที่สดใสมีชีวิตชีวานะมีความสุขมากกว่าที่ผ่านมาก็ได้นะหรือบางท่านที่กำลัง โศกเศร้าเสียใจมีความทุกข์มีความเครียดนะก็ถึงเวลาที่คุณจะสามารถเยียวยาจิตใจให้กลับมาเข้มแข็งขึ้นก็ได้ชีวิตคนเรามันก็มีช่วงเวลาที่แย่แล้วก็ดีสลับกันไปนะมันมันไม่มีใครจะดีหรือไปตลอดหรือว่าแย่ไป ตลอดนะคะก็ต้องมีดีมีแย่สลับกันไปนะถ้าเราเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเข้าใจความเป็นจริงนะบนโลกใบนี้มันก็จะทำให้เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะอาจจะมีการสิ้นสุดหรือต้องสูญเสียอะไรบางอย่างเพื่อที่จะไปเริ่มต้นในสิ่งใหม่ที่มันดีมากขึ้นนะได้เจอสิ่งที่คู่ควรกับเรานะเจอสิ่งที่มันเป็นของเราหรือโอกาสที่มันอาจจะเคยหลุดลอยหายจากเราไปในอดีตแต่สุดท้ายแล้วนะโอกาสนั้นมันก็จะหวนกลับมาหาเราอีกครั้งในวันที่เรามีความพร้อมนะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองนะคะนะก็เป็นราศีที่จะมีบุญวาสนาดีนะหรือโชคชะตากำลังเข้าข้างคุณแล้วทำอะไรก็ดูจะประสบความสำเร็จนะคะเนี่ยแข่งขันอะไรก็จะชนะด้วยนะได้เหรียญรางวัลได้มงกุฎแห่งชัยชนะนะคะนะหรือ เราอาจจะได้ปรับตำแหน่งก็ได้นะถ้าเป็นเรื่องของการทำงานมีโอกาสได้แสดงภาวะความเป็นผู้นำได้ใช้ความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่นะผู้ใหญ่ให้โอกาสพร้อมผลักดันให้เราก้าวหน้ามากขึ้นในชีวิตนะคะหรือได้รู้จักคนที่ คนที่ใหญ่โตคนที่มีอำนาจที่สามารถช่วยเหลือคุณก็ได้นะก็ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีเสมอนะคะหรือมีอำนาจบารมีในการคิดในการตัดสินใจนะมีลูกน้องในการควบคุมแต่ว่าการจะปกครองคนมันก็อาจจะสร้างความเหน็ดเหนื่อยใจอยู่เหมือนกันนะคะนะหลายคนมันก็หลายความคิดอาจจะมีความขัดแย้งนะมีการโต้เถียงหรือมีความคิดเห็นที่มันไม่ตรงกันอยู่บ้างนะอยู่ในสังคมที่มันหลากหลายนะคะก็ต้องพยายาม ควบคุมอารมณ์ให้ดีนะปกครองคนด้วยความยุติธรรมไม่ลำเอียงนะก็จะทำให้การทำงานเป็นทีมการทำงานร่วมกันประสบความสำเร็จได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยก็ได้นะคะเนี่ยคุณจะได้เจอเส้นทางชีวิตที่ดีมากขึ้นหรือคุณกำลังรอคอยคำตอบอะไรก็ตามนะคะรอคอยคำตอบเรื่องเงินนะก็จะได้เงินรอคอยคำตอบเรื่องของความสำเร็จนะเรื่องของความรักก็ได้นะคะก็จะได้ คำตอบที่เป็นที่น่าพึงพอใจเหมือนการรอคอยกำลังถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะสิ้นสุดเพื่อที่จะทำให้เราได้ไปเริ่มต้นในสิ่งดีๆเพิ่มมากขึ้นหรือเราได้เจอเส้นทางชีวิตที่ชัดเจนเหมือนคุณสามารถที่จะค้นพบตัวเองว่าคุณจะทำอะไรนะอยากไปในเส้นทางไหนคุณก็จะมุ่งมั่นไปสู่สิ่งนั้นไปสู่เส้นทางนั้นได้อย่างชัดเจนเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะเหมือนเจอทางเจอสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณแล้วนะคะหรือว่าคุณอาจจะเจอ งานหรือธุรกิจที่มันใช่สำหรับคุณก็ได้ทำให้คุณดูจะมุ่งมั่น มีพลังมีแรงใจที่จะทำเป้าหมายทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จได้ดีมากๆนะคะเนี่ยเรื่องของการทำงานนะที่จะมีความก้าวหน้าเติบโตมากขึ้นหรือเป็นช่วงที่คุณอาจจะได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มขึ้นก็ได้บางคนเรียนจบแล้วก็อาจจะอยากพัฒนาตัวเองอาจจะไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มในสิ่งที่คุณสนใจมากขึ้นหรือคุณอาจจะได้รับคำแนะนำดีๆจากผู้ที่มีความรู้คนที่มีประสบการณ์การที่คุณได้เข้าสังคมหลากหลายมันก็จะทำให้รู้จักผู้คนหรือรู้จักคนที่ เก่งคนที่ประสบความสำเร็จที่จะสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับตัวคุณก็ได้นะหรือถ้าการทำงานคุณอาจจะรับมอบนะส่งมอบงานจากอีกคนหนึ่งเพื่อให้เรารับผิดชอบเพิ่มขึ้นก็ได้แต่ว่าเป็นโอกาสอันดีที่คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่มันจะนำพาคุณไปสู่โอกาสในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการทำธุรกิจที่มันจะส่งเสริมทำให้ชีวิตคุณดีก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะเรื่องของการเงินนะก็ค่อนข้างโดดเด่นนะคะจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆจากการใช้ความรู้ความสามารถปัญหาการเงินที่ติดขัดมาโดยตลอดเริ่มที่จะ ฟื้นตัวดีมากยิ่งขึ้นแต่เราก็อย่าชะล่าใจยังคงต้องใช้จ่ายนะอย่างรัดกุมต่อไปนะยิ่งเศรษฐกิจช่วงนี้นะคะมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะเราก็ต้องอรอบคอบจะคิดจะจ่ายอะไรจะลงทุนอะไรนะอาจจะต้องคิดให้เยอะขึ้นนะคะนะไต่ตองให้ดีเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์กว่าจะหามาได้มันก็ต้องใช้น้ำพักน้ำแรงใช้ความอดทนพยายามถึงจะได้มานะคะก็ขอให้มีสติให้มากในเรื่องของการใช้จ่ายเงินด้วยเรื่องของความรักคนโสดนะคะ ดวงความรักนะอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะหรือเราคุยคุยอยู่กับใครนะก็ยังไม่ได้พัฒนาไปอย่างที่เราคาดหวังไว้อาจจะกำลังดูเชิงกันอยู่ก็ได้นะคะนะก็ขอให้ ใจเย็นๆก่อนนะถ้าเราใจร้อนเราอาจจะเจอรักที่ไม่ดีเจอคนหลอกลวงก็ได้แต่ถ้าเรานะใจเย็นอีกนิดนึงนะคะเราก็จะสามารถคัดสรรนะเลือกคนที่เหมาะสมกับคุณได้เองนะก็จะได้เจอคนที่ดีเจอคนที่ใช่เจอคนที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขก็ได้นะแต่ก็อย่าใจร้อนมีสติกับเรื่องของความรักด้วยนะคะหรือถ้าใครคิดอยากจะเป็นโสดดีกว่านะก็เป็นสิทธิ์ของคุณเลยยิ่งถ้าโสดอ่ะมันยิ่งรวยนะยิ่งปังยิ่งประสบความสำเร็จชีวิตคนเราบางทีนะเรื่องงานเรื่องเงินดีแต่เรื่องความรักอาจจะไม่โอเคสักเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าให้เลือกนะหลายคนก็คงจะเลือกงานเลือกเงินมากกว่านะคะนะไม่มีความรักนี่ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าไม่มีงานไม่มีเงินนี่แย่เลยนะเดี๋ยวถ้าเรามีเพียบพร้อมเราสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้เดี๋ยวความรักที่ดีมันก็จะวิ่งเข้ามาหาเราเองโดยที่เราไม่ต้องแสวงหาไม่ต้องไขว่คว้าเลยนะคะสำหรับความรักคน มีคู่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้คำพูดต่อกันนะบางทีอาจจะเผลอใช้คำพูดไม่ดีออกไปมันอาจจะไปสร้างรอยแผลใจให้กับคนฟังก็ได้นะต้องถนอมนะคะน้ำใจซึ่งกันและกันด้วยพูดจาดีๆใส่กันดีกว่านะก็จะทำให้ความรักมีความสุขสดใสดูมีชีวิตชีวามากขึ้นอาจจะพากันไปเที่ยวไปทำกิจกรรมดีๆร่วมกันเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้มันแน่นแฟ้นเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือจะได้มีเวลาพูดเคลียร์ใจกันอะไรที่มันค้างค้างในใจก็จะได้เคลียร์ใจกันให้จบๆไปซะนะจะได้เริ่มต้นที่จะมีความรู้สึกดีๆต่อกันเพิ่มมากขึ้นนะคะและนี่ก็คือคำทำนายสำหรับชาวราศีเมถุนก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยนะอย่าลืมกดติดตามช่อง Kanda Payakorn กันด้วยฝากช่องเล็กๆช่องนี้นะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ อยู่กันไปนานๆนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภนะ เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน เฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ